ล่าสุดค่ะคุณบี้คุณกุ๊บกิ๊บคุณแต้วนะคะส่งเครื่องดื่มมาให้ลองชิมกันนะคะอันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มแบบน้ำที่แบบมีวิตามินนี่ โอ้โหวิตามินเยอะอะไรขนาดนี้ก็คือลองกินไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแหละคือจะมี
แล้วก็ดีมากเหมือน
รสแบบเหมือนข้าวหรือเหมือนอะไรสักอย่างเราต้องเข้าไปอ่านอะแต่ลองกินแล้วรู้สึกดีอะชอบลองไปหาซื้อกันนะคะ
น้ำพี่แต้วนะคะ เป็นน้ำวิตามินค่ะ VR Drink ดูได้ที่เซเว่นนะคะ เอามาออกกำลังกายด้วยขอบคุณพี่แต้วนะคะ อร่อยมาก นี่วิตามินซีสูง 200%เลย
ก็มาเข้าเซเว่นอีกแล้วนะคะก็ นี่เลยนะคะน้ำดื่ม ผสมวิตามินค่ะ
วันนี้กลับบ้านแบบนี้นะคะ ทาดา มีลีโม่เพรสทีจมารับนะคะ
มาเซเว่นทีไรต้องดื่มน้ำนี้นะคะน้ำวิตามิน DR Drink ของคุณแต้ว ขวดสุดท้ายโหขายดีมาก